พี่อุ้มพี่อุ้ม
ครับ
ขอโทษคือแม่ของเพื่อนเซนอ่ะได้เงินมาล้านหนึ่งแล้วเขาอยากซื้อที่ดินไว้ลงทุนอ่ะแล้วก็อยากได้กำไร
ครับ
ปีละ500,000
โอ้โหปีละ500,000
ได้ทำได้ไหม
เฮีย 50% อืม ทำได้ไหมทำได้นะแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องของที่ดินเพราะว่าที่ดินเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นธุรกิจเฉพาะ ซื้อมาเนี่ยเราไม่สามารถเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านได้อย่างน้อยต้องถือครอง5 ปีเพื่อที่จะขายออกหนีตัวภาษีธุรกิจเฉพาะครับมันจะมีธุรกิจเฉพาะกับอากรสแตมป์เนาะ3.3กับ0.5เราจะไปเสียเงินกับตรงภาษีเยอะกำไรยังไงก็ไม่ถึงหรอกแต่ถ้าเราเอาเงิน1 ล้านเนี่ย ไปทำขายฝาก ไปทำขายฝากนะขายฝากคือมีคนต้องการใช้เงิน1 ล้านดาวบ้านเนี่ยราคา3 ล้านหรือ2 ล้านแล้วเราเอาเงินให้เขายืมแล้วเอาบ้านเนี่ยมาเปลี่ยนหลังโฉนดเป็นชื่อเราถ้าเขาไม่ไถ่ถอนคืนเนี่ยเรายึดบ้านแล้วเราก็กินดอกเบี้ยอะไรตรงนั้นเนี่ย